ขอกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาสุด Channel นะครับ เอามาพบมาพ้อกันมื้อนี้นะครับ ตาสุดกสิมาโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี นะครับ อ่าซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสที่สิบห้านะครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนเก้าปีมะโรงนะครับ อ่าพ้อกันมื้อนี้นะครับ ตาสุดสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง อาโค้งสุดท้ายนะครับกับเลขของอ่าเลขกุมารทองนะครับ ของ อ่าบังเข้านะครับ เลขกุมารทองเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ นี่ตาสุดนำไปพิจารณานะครับ อ่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ ตาสุดก็ เน้นให้แล้วนะครับ อ่าเน้น ถือใจหรือว่าบ่ถือใจ เอฟ ซี ก็จังพิจารณาเบิ่งเอานะครับ ว่า ถือใจบ่มักบ่นะครับขันมักก็จังนำไปพิจารณามันนะครับ เอานะครับตาสุดสิให้เบิ่งเลข อ่ากุมารทองของ อ่าบางเข้าจะเกินนะครับ เลขกุมารทองเพิ่น ไล่มาแล้วนะครับ เพิ่นให้มาสามตัวสองตัวนะครับเลขกุมารทองนะครับ นี่นะครับ โอ้ย้อนแสงบ่เนาะเนาะ เอฟ ซี เห็นบ่เนาะนะครับ นี่นะครับเลขกุมารทองนะครับ อ่าเดี๋ยวจะสุดหาหมอง อ่า มันจะเป็นย้อนแสงนะครับ เอานี่ครับ เลขของกุมารทองนะครับนี่ครับ เลขกุมารทองของบางเขานะครับ อ่า สุยมาสองงวดแล้วนะครับอ่า มีแต่เฉียดนะครับเฉียดมาแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งนะครับ นี่ของกุมารทองนะครับ เอาสำหรับสามตัวนี่เพิ่นให้มา ห้าศูนย์หก เจ็ดสามเก้านะครับ เพิ่นเน้นให้เจ็ดสามเก้านะครับสำหรับสองตัวเนี่ยเพิ่นให้ หกห้ากับหกเจ็ดนะครับ เพิ่นเน้นให้หกเจ็ดนะครับ เอาให้ เอฟ ซี เอฟ ซี แคปไว้นะครับ ที่ของกุมารทองนะครับ แคปไว้เพื่อจะได้นำไปพิจารณานะครับ เอานะครับหนึ่งสองสามแคปไว้ครับ เอากล่องคือบด คือสั่นเถอะ เอานะครับโอเคนะครับ สำหรับเลขของกุมารทองนะครับ เป็นการ ให้มาแบบนี้นะครับ สำหรับเลขโค้งสุดท้ายของตาสุดนะครับ แต่สามตัวสองตัวคือกันนะครับ ดูเน้นๆมันกะ มี บนหางหนึ่ง ล่างหางหนึ่งนะครับตัวเน้นๆมันนะครับ เอาตาสุด เอฟ ซี แคปไว้คือกันนะครับ เอา เอฟ ซี แคปนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ จะสุดเน้นให้ ศูนย์ห้าสามนะครับ สำหรับสามตัวนะครับ สำหรับสองตัวนี่ จะสุดเน้นให้สี่หนึ่งนะครับมันสิมีอยู่สี่หนึ่งสี่เจ็ดสามหนึ่งนะครับ เน้นให้สี่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี ผู้ บ่อยากใส่งบหลายนะครับ ก็ เอาตัวที่ตาสุดเน้นให้นะครับ เอาให้ เอฟ ซี แคปไว้นะครับ หนึ่งสองสามแคปครับ เอาโอเคครับเอานะครับ การ โชว์ตัวเลขโดนบ่ได้นะครับ ผิดกฎของ YouTube เพิ่นนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอ ให้ เอฟ ซี นำไปหยิบจับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เห็นแล้วขันมากเข้ากับจังพิจารณามันนะครับ ขันบ่มากเข้ากับปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ เอานะครับ สำหรับ เลขของอาจารย์ทรงพรนะครับเป็นมืออื่นนะครับมืออื่น สามโมงเช้าสี่โมงเช้าเลยนะครับ เพิ่นก็จังสิ โทรมานะครับโทรมาบอกนะครับ ตาสุดก็สิได้ โทรไปถามเบิ่งเพิ่นผู้เพิ่น ติดต่อนะครับผู้เพิ่นเคยติดต่อกับทางวงในเพิ่นนะครับ ก็สิได้โทรไปถามให้ เอฟ ซี นะครับช่วง สามโมงเช้าสี่โมงเช้าล่ะครับ นะครับ เอฟ ซี ก็ เห็นแล้วก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ขันมักกะจัง นำไปพิจารณานะครับขันบ่มักก็ปล่อยผ่านจะกันนะครับเบิ่งไปจะก่อนนะครับ นะครับ เอานะครับ เบิ่งบรรยากาศไปจะก่อน เอฟ ซี นะครับ เบิ่งบรรยากาศจังน้อยนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวตาสุดจะให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกนะครับ เพื่อว่า ผู้บ่ทันนะครับ ผู้แคปบ่ทันนะครับว่าหันนะครับ เอฟ ซี เบิ่งอีกนะครับ เบิ่งไว้เพื่อ ผู้มารุ่นนะครับผู้มารุ่นบ่ทันได้ แคปได้นะครับ เอา เอฟ ซี แคปเลยนะครับ อ่าหนึ่งสองสามแคปเลยครับ เทิงเลขกุมารทองเทิง โค้งสุดท้ายที่จะสุดเน้นให้นะครับ อ่านะครับโอเคนะครับ อ่านะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอให้ เอฟ ซี นำไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อ เอฟ ซี นะครับ อ่า บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อ เอฟ ซี นะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตาสุดก็ มีเพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าก็ยังพ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้าก็ คือเป็น เลขลับวงในของอาจารย์ทรงพรนะครับ สี่โมงเช้าประมาณสามโมงเช้าสี่โมงเช้าเนี่ยครับตาสุดก็สิ ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ้งนะครับ เพิ่นมาหางเดียวเลยนะครับเลขลับวงในเพิ่นนะครับ อ่ามี สองงวด อ่าสองงวดว่างหันนะครับสองงวดว่างหันบ่เข้านะครับ เอาเบิ้งรอเบิ้งงวดนี้สิเป็นยังไงนะครับ หามันเข่านะครับตาสุดกันได้นำมาเสนอคือเก่าล่ะนะครับ เพื่อว่าหามันเข่านะครับ เพื่อว่าสิไปตรงกับ อ่า ใจ เอฟ ซี นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ตาสุดกะ มีเพียงส่ำนี้นะครับคลิปหน้าก็ยังพ้อกันใหม่นะครับ มื้ออื่นนะครับยังพ้อกันใหม่อีกนะครับ ตาสุดก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เขามาชมในช่องของตาสุดก็จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีแต่สุขตลาบหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามา ในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิดขอสวัสดีครับ